นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับบ้านน้ำพุปลายนาครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ นี่ครับมีผักสวนครัวครับนี่ครับมาดูครับ นี่ครับรถคันนี้ เปิดประทุนมา20 ล้าน อันนี้
เออ
เป็น วีออสรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2050 แต่นี้ยังไม่เปิด ราคาปัจจุบัน 8,250,000 บาทครับ ก็
เออ
ข้างนี้ ทำจาก ออกซิเดียน หลังคาเป็น หิน ราคาประมูลอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทครับ
เออโอเคไป แนะนำหน่อย
และนี่เป็นบ่อน้ำของผมครับนี่สระว่ายน้ำผมเอง เป็น สระว่ายน้ำที่ผมสร้างขึ้นมา ทำจาก ปูน ออเลียส
ราคา
น้ำนี่ยิ่งกว่าน้ำแร่สมุนไพร
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาประมูลอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทครับ
โอเคครับ <laughs> เอาชมผักสวนครัวหน่อยครับเร็ว